สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการมองไทยมองเทศกับกระผมวิบูลย์แช่มชื่น มองไทยมองเทศมีทุกคืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งถึงประมาณห้าทุ่มครึ่ง รายการนี้ผ่านดาวเทียมไปทั่วประเทศไปทั่วโลกท่านผู้ชมที่มีความประสงค์อยากชมผ่าน อินเทอร์เน็ตนะครับไปที่ เอ็ม วี ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็อาจจะเลือก ที่ เอ็ม วี Bangkok Today หรือไม่ก็เปิดไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม วี Bangkok Today ก็แล้วกันแล้วก็เลือกรายการถ้าหากว่า ท่านมีความประสงค์จะชมย้อนหลังก็ไปที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช มองไทยมองเทศ มีสองอันครับอันที่สองคือ ดับเบิลยู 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 ดอท มองไทยมองเทศ ดอท คอม สามารถจะชมรายการย้อนหลังได้วันนี้เป็นรายการที่ ถือว่าเป็นรายการพิเศษที่ผมเชิญท่าน ผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง แรงงานเกี่ยวข้องกับเรื่องการบ้านการเมืองท่าน คือ คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณ นะครับแล้วก็ ท่านเป็นที่รู้จักมักคุ้นของพี่น้องชาวอำเภอเสริงสางดอนเจดีย์อำเภอพลบ้านโป่ง รวมทั้งพี่น้องในเขตกทมเนื่องจากว่าท่านเคยเป็นผู้อำนวยการเขตบางเขน เป็นรองปลัดกรุงเทพมหานครปัจจุบันนี้ หลังจากท่านดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงแรงงาน แล้วก็มาเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหลังจากเกษียณอายุราชการ ผมกับท่านสมพรมุสิกะขออนุญาตต้อนรับท่านเข้าสู่รายการครับ ครับ วันนี้ก็คงจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมการเลือกตั้งอยู่กันมั้งครับ
ก็พอสมควรครับ
ครับ ผมตั้งหัวข้อในการสนทนากับท่านปลัดในวันนี้เป็นเรื่อง พรรคการเมืองกับพลังกรรมกร ซึ่ง จากข่าวก็พรรคนี้จะมีหลายเรื่องนะครับนอกจากข่าว การ ชุมนุมของพี่น้องกรรมกรที่นำโดยคุณวิไลวรรณเมื่อวันก่อนแล้วเนี่ยขณะนี้ พรรค ประชาธิปัตย์ยกตัวอย่างก็กำลังเดินหน้าหาเสียงโดยบอกว่าจะมีการกำหนดนโยบายสำหรับผู้ใช้แรงงาน มอบให้สามกระทรวงทำข้อมูลเกี่ยวข้องกับเรื่องการขึ้นค่าแรงอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นการเคลื่อนไหวในส่วนของพรรคการเมือง ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองผมก็เข้าใจว่าวันนี้ ท่าน จารุพงษ์เรืองสุวรรณคงจะมีข้อคิดดีๆให้กับพี่น้องประชาชนได้ฟังอยู่ นอกจากนั้นเป็นข่าวที่ ไม่รู้ข่าวดีหรือข่าวร้ายความจริงแรงงานไทยที่ไปต่างประเทศเนี่ย ท่านจารุพงษ์คงจะทราบดีว่าเราส่งออกแรงงานไปปีปีหนึ่งเนี่ย คงคงหลายหมื่นคน หรืออาจจะมากกว่าแสนผมเข้าใจว่าแค่ที่ไต้หวันเองเนี่ย ไม่น่าจะต่ำกว่าประมาณ สองแสน คนเฉพาะไต้หวัน
ที่มีอยู่ปัจจุบันครับ
นะครับ ที่ลิเบียเองนี่มีถึงขนาด สองแสน เอ้ย สองหมื่น
สองหมื่นกว่าครับ
สองหมื่น กว่าถึง สามหมื่น เสียดายว่าที่ซาอุดิอาระเบียเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ เราจะมีปัญหาเรื่องความขัดแย้ง กันระหว่าง ประเทศก็มีแรงงานไทยใน ซาอุดิอาระเบียเยอะ ขณะนี้แม้ในประเทศที่ ตะวันออกกลางนะครับที่ที่ไม่สงบก็ยังมีแรงงานไทยทำงานอยู่ ผมเรียนว่าการจัดระเบียบแรงงานในญี่ปุ่นเฉพาะแรงงานต่างชาตินี่ก็ยัง มีการจ้างงานที่ยังไม่เป็นรูปธรรมนักแต่ผมสืบว่าในญี่ปุ่นเองนี่คนไทยไปก็ไม่ได้ถูกเอาเปรียบ เขาให้อยู่ภายใต้กฎกติกาแรงงานของญี่ปุ่นเขาจ่ายให้แพง
ครับ
ซึ่งเมื่อเมื่อรายได้สูงขนาดนั้นจึงทำให้คนไทยพยายามหนีเข้าไป ถึงแม้ว่าจะมีการหลบเลี่ยงบ้างก็เกิด แต่ประเทศที่มีการจัดระเบียบแล้วก็มีอย่างประเทศ เกาหลี เกาหลีมีการจัดระเบียบแล้วไต้หวันจัดระเบียบเข้มเลยนะครับว่าทั้งเรื่องระเบียบต่างๆปัญหาก็อยู่ที่เพียงประเทศไทยเท่านั้นเองเรื่องการจัดระเบียบแรงงานเนี่ย ก็ต้องเรียนว่าโดยความเป็นจริงคนพม่า ซึ่งไม่แน่ใจว่าเผ่าใดบ้างในพม่า ก็ไม่แน่ใจว่ามีถึงสามล้านคนที่อยู่ในประเทศไทยก็เป็นแรงงานที่อาจจะทั้งถูกต้อง จดทะเบียนและไม่ถูกต้องมากมายนอกจากนั้นเรายังมีจากประเทศเพื่อนบ้านลาวกัมพูชาเข้ามาอีกเยอะแยะ ก็ยังมีปัญหาอยู่ วันนี้ก็อาจจะมีการพูดถึงเรื่องแรงงานต่างประเทศแล้วก็มีการพูดถึงส่วนที่เกี่ยวข้องกับ แรงงานไทยแต่ผมอยากใช้คำว่ากรรมกร แทน เนื่องจากว่าผมคิดว่า องค์การระหว่างประเทศ ยู เอ็น ที่ใช้คำก็ ไอ แอล โอ เนี่ยก็สื่อว่าเป็น International Labour Organization ว่าองค์กรเหล่านี้ที่มีการพูดคุยกันอยู่ในโลกก็ก็ใช้คำนี้แต่ประเทศไทยในจินตภาพของคำเนี่ยบิดเบือนมาใช้คำว่าแรงงานเยอะก็คงไม่บิดเบือนแต่ก็เป็น คงหมายถึง worker อย่างที่ท่านสมพรพูดถึง
Worker
worker นะฮะ
แรงงาน แต่ความจริงกรรมกรคือ
ครับ
labor
ครับ ผมผมจะไม่นำเสนอข่าวอื่นในวันนี้เว้นแต่เพียงประมาณนี้เพราะว่าอยากให้เวลา ท่านปลัดได้กรุณาได้นำเสนอสภาพการของแรงงานไทย ในประเทศไทย ไทยในต่างประเทศเท่าที่ท่านสัมผัสมา แล้วก็ต่อไปอยากจะคุยประเด็นอาจจะในเบรกที่สองว่า พรรคการเมือง หรือ การที่พรรคการเมืองจะให้มีพลังกรรมกรมาช่วยกันสร้างชาติได้อย่างไรอันนี้คือประเด็นที่จะพูดคุยกันวันนี้ ช่วงเริ่มแรกนี่อยากให้ท่านมองปัญหาของสภาพกรรมกรไทยซะก่อน
ครับขอบคุณครับท่านดรวิบูลย์ครับ
เชิญครับ
ถ้าเรามองประชากรไทยทั้งประเทศเนี่ยนะฮะมันมีประมาณหกสิบห้าล้านถึงหกสิบเจ็ดล้านคนนะครับตัวเลข เเป็นผู้ที่อยู่ในวัยแรงงานคือ มีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไป จนกระทั่งถึงอายุประมาณหกสิบปี ก็จะอยู่ในราวประมาณสามสิบห้าล้านคน นะฮะ ในจำนวนสามสิบห้าล้านคนเนี่ยเป็นผู้ใช้แรงงานที่เรียกว่ามนุษย์เงินเดือนหรืออยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ล้านคน
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็มีหลักประกันแล้วก็เป็นสมาชิกสำนักประกันสังคมสปสนะฮะก็มีการดูแลกันใน เจ็ดอย่างด้วยกันนะครับคือเรื่องของการประกันการว่างงานเรื่องของการเจ็บป่วยการรักษาพยาบาลทุกพลภาพอันเนื่องจากการทำงานนะฮะแล้วก็การคลอดบุตรการ ส่งคลอดบุตรทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันที่ ประกันสังคมดูแลอยู่ นะฮะ แต่ว่ายังมีแรงงานที่เรียกว่าแรงงานที่ไม่ได้อยู่ใน ระบบประกันสังคม คือเป็นแรงงานอิสระเป็นแรงงานที่เขาประกอบอาชีพเช่นภาคเกษตรกรรมนะฮะ พวกนี้จะมีอีกประมาณยี่สิบสี่ล้านคนโดยเฉลี่ย ตรงนี้ ยังไม่ได้มีการจัดระบบยังไม่ได้มีการดูแลเรื่องการประกันสังคม เรื่องความมั่นคงในอาชีพนะฮะ
ก็คืออาชีพอิสระ
เป็นอิสระเป็นอาชีพอิสระก็อิสระจริงๆ
ครับ ครับ
ประเภทตายฝังอย่างเลี้ยงเลยนะครับ <laughs> คือคือไม่ได้มีการดูแลกัน
ยังไม่มีใครเข้าไปดูเรื่องรายได้เท่าไหร่
ไม่ได้ดูแลกัน
อ่า
ไม่มีหลักประกันอะไร
ครับ
นะครับก็ปากกัดตีนถีบมือตบกันเอาเองนะ
ที่เรียกว่านอกระบบนั่นนะ
ครับนอกระบบขับแท็กซี่เอ่ยโบกรถจอดตามร้านคาเฟ่ต่างๆ
ไม่มีการประกันไม่มีหลังจากแก่เฒ่าชรามา
นักร้อง ก็
หรือมีเพียงห้าร้อยบาท ยังมีอยู่ไหม
เรื่องชราภาพห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
ได้ได้นะ
ครับซึ่งณวันนี้รัฐบาลกำลังจะร่างกฎหมายมาตราสี่สิบของประกันสังคม
ครับ
ในการที่จะเข้าไปครอบคลุมกลุ่มพวกนี้นะฮะแต่ว่าเท่าที่ผมศึกษาณวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นลักษณะที่ไม่ ไม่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  มันเป็นเหมือนกับหนังตัวอย่างนิดเดียวเท่านั้นเอง ผม
ครับ
หนังตัวอย่างเท่านั้นเองไม่ไม่ไม่ใช่ ตัวจริงคือหมายความว่า ยอดเงินเนี่ยให้เก็บสะสมกันเนี่ย เพียงแค่ร้อยบาท
อ๋อครับ
นะฮะแล้วก็ ถ้าร้อยบาทเนี่ยรัฐบาลออกสามสิบ ผู้ประกันตนก็ออกแค่เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบครับ
กับอีกกรณีหนึ่งคือร้อยกับร้อยห้าสิบนะฮะกรณีร้อยร้อยห้าสิบนี่ก็รัฐบาลออกห้าสิบแล้วก็ทางผู้ประกันตนก็ออกแค่ร้อยบาทแต่ว่าพอถึงเวลาที่ประกันว่าเมื่อไม่มีงานทำมีอะไรเนี่ยหรือเจ็บป่วยเนี่ยก็มียอดลิมิตของการรักษาพยาบาลอยู่เพียงแค่พันกว่าบาทเท่านั้นเองซึ่งมันมันไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้เท่าที่ควร
ต้องเพิ่มอีก
เป็นแต่เพียงแค่ว่าเป็นการได้ชื่อว่าฉันได้เข้าไปทำแล้ว ข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยไอ้เงินยอดจำจำนวนเท่านี้เนี่ยมันไม่พอยาไส้ที่แท้จริงจริงๆของผู้ใช้แรงงานจริงๆนะฮะหรือกรรมกร เอ่ออีกประการหนึ่งก็คือว่าเงินที่บอกว่าภาครัฐจะเป็นคนออกสมทบเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเงินเนี่ยมัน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 เข้ามาสู่ระบบประกันสังคมแล้วภาครัฐเอาจ่ายเข้าไปแต่ในในหลักปฏิบัติจริงๆเนี่ยเงินก้อนหนึ่งที่อยู่ในหลักประกันสังคมเนี่ยบางทีรัฐก็มุบมิบเหมือนกันคือ จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง บอกว่าดวงนี้ไม่โกงแต่ช้าหน่อย <laughs> ก็ติดหนี้เอาไว้นะฮะแล้วก็ให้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 ใช้เงินของที่เขาสะสมไว้เนี่ยจ่ายไปก่อน อันนี้ทางปฏิบัติจริงๆที่เป็นอยู่นะครับ
ล่าสุดผมผมเรียนถามแทรกนิดหนึ่งว่ากองทุนประกันสังคมเนี่ย ได้มี รัฐบาลหยิบไปใช้ในลักษณะอื่นบ้างที่มี ข้อวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่มีไหม
ไม่มันเป็นไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันเป็น เงินที่ดูแลกันสามฝ่าย
ครับ
คือมีคณะกรรมการไตรภาคีฝ่ายนายจ้างห้าคนฝ่ายลูกจ้างห้าคนฝ่ายราชการห้าคนแล้วก็มีกฎเกณฑ์กติกาเพราะฉะนั้น การจะเอาเงินไปใช้ได้เนี่ยมันมี กระทรวงการคลังก็ควบคุมดูแลด้วยแล้วก็ลูกจ้างเองเขาถือว่าเป็นเงินของเขาเขาก็ดูแลของเขาใกล้ชิดมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีข้อบกพร่องก็คือว่า มันไม่มีความคล่องตัวในการที่จะลงทุน
อืม
ในการที่จะทำให้มันเป็นผลกำไร
ครับ
คราวนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าพออีกสักไม่เกิน เจ็ดแปด ปีนะตอนนั้นมันสิบห้าปีตอนนี้มันเหลือแค่ เจ็ดแปด ปีแล้ว คนที่มีคนสูงอายุนะจะมากขึ้นเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของประเทศไทย
ชากรในอนาคตมันจะเป็น
นะครับ อนาคต
มันจะบานออกอย่างนี้ฮะ
ครับมันเป็น พีระมิดแบบหัวคว่ำลงมา
พีระมิด หัวความใช่ฮะ
มันไม่ใช่พีระมิดหัวตั้งอย่างเก่านะครับอันนี้โครงสร้างแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาละนะในเมื่อ คนหนุ่มสาวเนี่ยมีจำนวนน้อยกว่าผู้ที่ คือแง่แก่ง่ายตายยากอะนะฮะแก่ง่ายตายยากคือคือแก่จริงแต่ไม่ตาย
ที่ไม่ทำงาน ครับ
ไม่ตายที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบเพราะฉะนั้น พอกินบำนาญไปแล้วเนี่ยเงินก้อนนี้มันจะมันจะหดหายไปภายในไม่กี่ปีนะครับซึ่งก็เป็นปัญหาหนักซึ่ง ทางกองทุนประกันสังคมเนี่ยจะต้องดิ้นรนที่จะหารายได้ให้เข้ามาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดงอกเงยขึ้นมาร้อยละหกถึงร้อยละเจ็ดต่อปีแต่ในความสามารถในการทำได้ขนาดนี้เนี่ยมันไม่ถึงหรอกมันเพียงแค่ร้อยละ สามจุดสี่ เท่านั้นเองหรือ สามจุดห้า เท่านั้นเองอย่างมากที่สุดนะครับ
หมายว่าเอาเงินจากกองทุนนี้ไปลงทุน
เงินออกทุนไปลงทุนเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเลยเพียงแค่ฝากฟิกอย่างเดียวก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะฮะมันก็ได้สิสมัยตอนที่เริ่มตั้งตั้งไอ้กองทุนเนี่ยนะครับสมัยนาชาติเนี่ยนะฮะแต่พอมาสมัยนี้มันไม่ใช่แล้วไปฝากฟิกยังไงก็ไม่เกินบาทหนึ่งใช่ไหมครับ คราวนี้มันก็ทำไม่ได้ไปฝากฝากฝากแบงก์แบบนั้นนะฮะให้กินดอกเบี้ยมันทำแบบเก่าไม่ได้แล้วแล้วมันก็ต้องมาลงทุนวันนี้มาลงทุนเนี่ยครับมันก็มีความเสี่ยงถ้าลงทุนที่จะได้กำไรเยอะมันก็ต้องเสี่ยงมากเป็นธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นก็มีข้อครหานินทาในเรื่องเหล่านี้เหมือนกับกองทุนกบขนะครับลักษณะเดียวกัน
มีการใช้เงินนี้ไปซื้อหุ้น
ซื้อหุ้นคราวนี้อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องหุ้นเนี่ย ก็เหมือนกัน ของเราเนี่ยนะฮะมันไม่ได้โกอินเตอร์ของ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 เงินเงินประกันสังคมเนี่ยนะครับคือ ฟิกเอาไว้ไม่มีวงจำกัดเช่นว่าถ้าเราไปซื้อที่ดินเพื่อมาจัดสรรหรือทำการจัดสรรให้กับ สมาชิกเนี่ย
ครับ
ที่ดินนี้กลายเป็นที่ราชพัสดุไปแล้วทั้งๆที่ความจริงแล้วเงินเนี่ยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของนายจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของของลูกจ้างรัฐบาลออก สองจุดห้า เท่านั้นเองแต่ถึงเวลาแล้วออกระเบียบมาบอกว่าเฮ้ยเป็นเงินของประกันเงินของราชเอราชพัสดุ
ราชพัสดุ
ซึ่งมันไม่เป็นไม่เป็นธรรมอ่ะนะครับตรงนี้ผู้ใช้แรงงานเขาก็ต่อสู้อยู่
ครับ
นะครับถ้าไม่สามารถจะเอาเงินพวกนี้มาทำธุรกิจเรื่องอสังหาริมทรัพย์ได้เนี่ยมันก็ไม่สามารถจะสร้างดอกผลได้เกินกว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะอีกอันนึงก็คือเรื่องของการที่ว่า go inter คือไอ้เรื่องหุ้นเรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้มันไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่เราจะซื้อหุ้นขายหุ้นกันเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นเพราะโลกเดี๋ยวนี้มัน globalize ไปหมดแล้วเหมือนกับว่าเราเนี่ยจำกัดตัวเองแล้วว่าถ้าหุ้นของที่มาจากกรรมกรขอนแก่นต้องขายหุ้นกันเฉพาะในขอนแก่นออกไปซื้อของอุดรก็ไม่ได้เอา
ครับ
อย่างนี้มันก็มันก็อัตราความเสี่ยงมันก็สูงนะครับเพราะว่าถ้ามันเจ๊งที่นี่มันก็เจ๊งเลยหมดเลยเพราะฉะนั้นการที่จะให้มันมีการเฉลี่ยความเสี่ยงออกไปเนี่ยมันก็ต้องมีความคล่องตัว เรื่องเหล่านี้มันมีมันมีความสลับซับซ้อนมากพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นที่ครหากันว่าเอาเงินไปใช้ในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็เรียนได้เลยว่าในฐานะที่ผมดูแลกระทรวงแรงงานอยู่เก่าเนี่ยเรื่องนี้ไม่มีนะครับรับรับประกันได้แต่ว่ามันจะมีมีอยู่ส่วนหนึ่งคือ ส่วนที่ว่าให้คณะกรรมการเนี่ยพิจารณา จัดสรรงบประมาณได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่มีอยู่เพื่อใช้เนี่ยใช้จ่ายเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละครับคือจุดบกพร่องนะฮะหรือจุดอ่อนที่ว่าใช้แต่จริงๆเราก็ใช้กันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้กันอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ หกเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงิน ตอนนั้นผมอยู่มัน แปดแสนล้าน
แปดแสนล้านครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันก็เป็นล้านล้านแล้วล่ะนะฮะเป็นล้าน
ล้านล้านครับ
กองทุนนี้นะฮะ
ล้านแล้ว นะฮะมันนั้นมัน สิบเปอร์เซ็นต์ ของล้านล้านนี่มันก็คือ
เยอะ
มันมากอยู่พอสมควรนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลกันตรงนี้ให้ดีๆกันแล้วกัน
ลักษณะการลงทุนของเงินกองทุนประกันสังคมตอนนี้ ในกรอบใหญ่ๆมีอะไรบ้างครับ
คือกรอบใหญ่ๆเนี่ยเขาระบุไว้เลยว่าลงทุนกับความเสี่ยงเนี่ยได้ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วนอกนั้นต้องลงทุนแบบชนิดเรียกว่าไม่เสี่ยงเลยนะครับคือพันธบัตรรัฐบาลนะฮะแต่ว่าทางประกันสังคมเองเนี่ยก็ไม่กล้าจะทำถึง
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรอก ทำอยู่แค่ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับกับอัตราของการเสี่ยง นอกนั้นแล้วก็ลงไปที่ fix หมดเลยฝาก fix หมดซึ่งซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้ได้ผลตอบแทนแค่สามกว่า
ครับ
นะมันมันไม่สามารถที่จะทำได้ถึง หกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอนาคตข้างหน้าจะเจ๊งนะถ้าทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจะเจ๊งเพราะว่าเงินมันไม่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 มีรายได้ตามที่คำนวณเอาไว้นะครับแต่ว่าก็ไม่มีใครกล้าที่จะเสี่ยงนะฮะเพราะพูดง่ายว่ามีไม่มีใครเอากระดิ่งไปผูกคอแมวแล้วไม่มีใครที่ยอมจะเสี่ยงเพราะทำท่าพอว่าจะเสี่ยงปั๊บก็ถูกด่าแล้วถูกครหานินทาแล้วอันนี้เรื่องเรื่องที่มันมันเป็นความจริงนะครับแต่ว่าถามว่าแล้วเสี่ยงแล้วมันเป็นไงก็เหมือนอย่างกบขไง เวลาเสี่ยงขึ้นมาแล้วพอหุ้นต่างชาติมันตกมันก็มันก็เจ๊ง
ครับ โดนนั่นเองครับ
ผู้อำนวยการก็ต้องลาออก
ครับโดนคดีด้วย
อันนั้นคือคือคือสิ่งที่เดิมเนี่ยผมตอนผมอยู่ปลัดกระทรวงแรงงานเนี่ยนะผมพาคณะไปดูงานเขาด้วยความชื่นชมนะแล้วก็อยากจะทำเหมือนเขาอ่ะนะแต่เสร็จแล้วพอถึงเวลาเขาจริงๆเขาก็เจ๊งอย่างที่เราเห็นคาคาคาตาอย่างนั้นเราก็ต้องถอยกลับมาตั้งหลักใหม่นะอันนี้อันนี้อันนี้คุยกันอย่างตรงไปตรงมานะครับมันมันมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งไม่ดีอยู่ในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเงินกองทุนประกันสังคมเนี่ยก็จะต้องดูแล
ครับ
อย่างดีผมคิดว่าอีกอันหนึ่งที่ต้องคิดเรื่องนี้ก็คือว่าตัวแทนของฝ่ายลูกจ้างเนี่ยตัวแทนฝ่ายนายจ้างเนี่ยไม่เท่าไหร่แล้วแต่ตัวแทนฝ่ายลูกจ้างเนี่ยที่จะเข้ามาดูแลเนี่ยหนึ่งก็ต้องมือถึงด้วยสองก็คือต้องรักษาผลประโยชน์ของฝ่ายลูกจ้างอย่างแท้จริงแต่ต้องเข้าใจระบบการเงินหรือระบบของการ
อ๋อครับครับ
สร้าง รายได้ขึ้นมาเหมือนกันไม่ใช่ว่าเงินมีฉันจะกอดฟิกไว้แบบเดียวกับปู่โสมพอกทรัพย์มันก็จะจะเจ๊งคามือนะภายในไม่เกินห้าปีเจ็ดปีหลังจากที่ เจ็ดปีผ่านไปเมื่อมีผู้ใช้แรงงานอายุสูงกว่าห้าสิบห้าปีถึงหกสิบปีเนี่ยขึ้นมาท่วมนะครับมันก็ไม่สามารถจะจ่ายได้
ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง ส่วนที่
เคยมีการคิดจะเอากองทุนนี้ไปทำเป็นคล้ายๆธนาคารไหมครับ
คิดกันหลายหลายอย่างคืออยากทำในลักษณะธนาคารแรงงาน
ครับ
ในหลายๆประเทศเขามีนะครับธนาคารการเกษตรนะครับธนาคารเพื่อการอุตสาหกรรมธนาคารเพื่อการส่งออกแล้วมันก็ต้องมีธนาคารเพื่อ
มีครับ
เลเบอร์
โดยโดยเฉพาะก็มีครับ
นะครับ มันควรจะมีเราก็เคยคิด
แต่ว่าต้องประกันความเสี่ยงพอสมควร
ก็ต้องประกันความเสี่ยงแล้วเราก็มั่นใจว่าถ้าทำได้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้แรงงานครับเพราะว่าแทนที่เราจะไปยืมมือธนาคารเอกชนทั่วๆไปเราก็มาทำของเราซะเองจะดีกว่าไหมนะครับอันนี้ต้องต้องมีกฎกติกา
นั่นคือ คือเงินมันก้อนใหญ่ตอนนี้ถึงประมาณล้านล้านได้ไหม
เป็นเป็นล้านล้านแล้วครับกว่าละกว่าละ
ล้านล้าน
แต่ทั่วโลกก็มีธนาคารกรรมกรธนาคารผู้ใช้แรงงานก็มีทั่วโลกครับ
นะครับผมผมไปหลาย ผมไปหลายประเทศ
ในประเทศ
ซึ่ง
มี
ประชาธิปไตย
ก็เอาก็เอาเงินก้อนอย่างนี้ที่ได้มาจากสาม
การประกันนี่แหละครับ
การประกันนะ
ครับเอามาเอามาผันเอามาทำให้มันเกิดรายได้
เอามาจากเอามาจากสหกรณ์ของสหภาพแรงงานด้วย
ครับ
ครับ
อันนี้ท่าน ท่านปลัดจรุพงศ์ครับผมผมก็เรียนว่าอันนี้คือคือปลาย ของเรื่องในเหตุการณ์ปัจจุบัน ที่ผมสนใจในวันนี้เนี่ยที่อยากจะขอความ เห็นจากท่านก็คือเรื่องขบวนการของกรรมกรเมื่อกี้ท่านแยกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือคือผู้ใช้แรงงานในโรงงานอุตสาหกรรมประมาณสามสิบห้าล้าน ตรงนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากว่าพวกนี้คือพวกที่มีพลังในการสร้างชาติสร้างความเจริญ ก็คือ ถ้าประเทศจะเจริญพัฒนาในการกระจายรายได้พวกนี้ มันจะทำได้ ค่อนข้างจะเป็นรูปธรรมในแง่ของผู้ลงทุนกับผู้ ผู้เป็นกรรมกร ส่วนที่สองนี่อาจจะอาจจะยากหน่อยแต่ว่าผมก็เห็นว่า ในลักษณะการทำงานของอดีตท่าน พันตำรวจโทดรทักษิณช่วงที่เป็นพรรคไทยรักไทยเนี่ยก็ทำในส่วนของคนยี่สิบสี่ล้านโดยเฉพาะคนที่เป็น เป็นรากหญ้าเป็นเป็นกรรมกร โทษหมายถึงเป็นเป็นชาวไร่ชาวนาที่อยู่นอก นอกกรอบของของกรรมกรในโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งผมคิดว่าคงอาจจะแยกเป็นสองส่วน ในส่วนของการกำกับดูแลนโยบายของของทางด้านการเมืองเนี่ยผมคิดว่าไอ้ต้องมองทั้งสองส่วนนี้ว่ามีความสำคัญต่อการสร้างประเทศพอสมควร ผมจึงเห็นว่าเงินที่เราพูดถึงว่ากองทุนประกันสังคมเมื่อกี้นี้จะเกี่ยวข้องกับเฉพาะคนประมาณ
สิบกว่าล้านนะครับ
สิบกว่าล้านเท่านั้นเอง แม้แต่สามสิบห้าล้านที่อยู่ใน กลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็ยังไม่ครอบคลุม
มันยี่สิบสี่ล้านครับ
ทั้งหมด ตรงนั้นเนี่ยถ้าคิดถึงแนวทางในอนาคตเนี่ย ที่จะให้เป็นไปได้เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องกฎหมายอยู่หรือเปล่าปัญหาเรื่องนโยบายอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมผมผมมีความสนใจว่าถ้าเป็นแนวความคิดใหม่ผมอยากให้พลังของคนเหล่านี้เนี่ย ทั้งฝ่ายสามสิบห้าล้านทั้งฝ่ายยี่สิบสี่ล้านนี่มีความเข้มแข็งขึ้นมาแล้วก็มีส่วนร่วมอย่างจริงจัง ในการสร้างชาติ ทางทางท่านในส่วนของงานการเมืองที่ทำอยู่นี่คิดยังไงครับ
คือผมมองอย่างนี้นะครับว่า แรงงานเนี่ยสร้างสร้างโลกสร้างชาติ
สร้างโลก
แล้วก็สร้างอารยธรรมด้วยเพราะว่าคำว่าแรงงานเนี่ย
ครับ
มันมาตั้งแต่สมัยสังคมทาสและสังคมศักดินาแล้วนะครับคือเรียกว่าแรงงาน แล้วมีอีกตัวหนึ่งคือพลังงานซึ่งมาตอนหลังหลังปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วก็คือมีพลังไอจากไอน้ำต่อมาจนกระทั่งเป็นน้ำมันถ่านหินเรื่องไอฟอสซิลต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นพลังงานไอแรงงานกับพลังงานเนี่ยมันคู่กันมาสองตัวเนี่ยถ้ามองกันแล้วคือตัวที่ขับดันให้สังคมขับเคลื่อนไปข้างหน้า
สร้างความเจริญ
นะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปสู่ความเจริญขึ้นมานะฮะนี้ มันก็จำเป็นแล้วว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องของน้ำมันหรือว่าพลังงานเท่านั้นนะด้านแรงงานเนี่ยก็มีความสำคัญไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าด้านของพลังงานนะในในมุมมองของผมเพราะฉะนั้นการจัดระบบของแรงงานที่สร้างกลไกให้มีความเป็นธรรมในสังคมหนึ่ง ให้ผู้ใช้แรงงานทั้งหมดผมหมายความผู้ใช้แรงงานนี้รวมไปถึงข้าราชการนะทหารตำรวจด้วยนะรวมไปถึงอาจารย์ด้วยหมอด้วยทนายความด้วย ผมหมายความถึงคนที่ออกมาประกอบอาชีพต่างๆเนี่ยนะครับ ภาครัฐฐานเนี่ยจะต้องดูแลเขาแต่ถามว่ารัฐจะดูแลเขาได้ทั่วถึงแค่ไหนอย่างไรเนี่ย มันไม่มีทางหรอกเพราะมันมีรายละเอียดเยอะแล้วจะไปตัดเสื้อโหลไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้ต่อไป one fix all คือต้อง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 เปลี่ยนเป็น tailor-made คือหมายความว่าตัดเสื้อวัดตัวกันแล้วดังนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการส่งเสริมให้เขารวมตัวรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มอาชีพเป็นแต่ละสายออกไปแล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยไปอีกเยอะแยะเลยนะครับแล้วในแต่ละกลุ่มนั้นนะเขาก็มีการสร้างกฎเกณฑ์กติกาข้อตกลงระหว่างนายจ้างลูกจ้างนะแล้วรัฐเนี่ยเข้าไป support สนับสนุน ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วเราก็จะก็จะสร้างความมั่นคงแล้วก็เรื่องของสถาปนาระบอบประชาธิปไตยเนี่ยขึ้นมาให้เข้มแข็งได้ซึ่งในประเทศที่ เจริญแล้วไม่ว่าฝรั่งเศสไม่ว่าไหนเขาก็ทำกันแบบนี้นั่นนะครับนี่การสนับสนุนเงินประกันสังคมเงินอะไรก็เป็นไปตามแต่ละกลุ่มแต่ละสมาชิกแต่ละนั่นการพัฒนาฝีมือแรงงานก็เช่นเดียวกันการวางกฎเกณฑ์ว่าจะให้ค่าแรงขั้นต่ำแค่ไหนค่าแรง แรงงานฝีมือระดับหนึ่งระดับสองระดับสามก็ส่วนมากจะมีสามระดับเนี่ยนะฮะอาวุโสเท่าไหร่มีประสบการณ์แค่ไหนเนี่ยก็แล้วแต่แต่ละสายอาชีพเขาก็จะวางกฎเกณฑ์กติกาของเขาไปแล้วก็อยู่ที่กลไกตลาด
ครับ
แต่ว่าขณะนี้ ไอ้ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยมันอยู่ในอนุสัญญา ไอ แอล โอ ที่เจนีวาเนี่ย
ครับ
อนุสัญญาที่แปดสิบเจ็ดกับแปดสิบ
แปดสิบสี่
แปดสิบเจ็ดกับแปดสิบสี่กับเก้าสิบเจ็ด
กับ แปดสี่กับเก้าสิบเจ็ดครับ
กับแปดสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดนะฮะอยู่แล้ว
อ๋อฮะ
คือแปดสิบสี่เนี่ยหมายความถึงว่าเสรีภาพในการตั้งองค์กรขึ้นมา ให้เขามีอิสระแล้วก็มีเสรีภาพเขาอยากตั้งกลุ่มให้เขาได้ตั้งนะครับไม่ใช่พอเขาจะตั้งกลุ่มก็กลัวว่าเขาจะมาต่อรองนะฮะ เสรีภาพในการเจรจาต่อรองนี่คือหลักการที่ว่า คนเราทำงานร่วมกันเป็นฝ่ายผู้ประกอบการนะนายทุนนะกับฝ่ายผู้ใช้แรงงานที่จะขับเคลื่อนเนี่ยนะ ก็มีส่วนร่วมในในผลิตผลนั้นอ่ะเพราะนั้นก็จะต้องมีการมีโอกาสให้มานั่งคุยกันมานั่งเจรจากันไม่ใช่ว่า พอว่าเป็นกรรมกรผู้ใช้แรงงานแล้วเองฟังค่าอย่างเดียวนะอย่างนั้นแล้วก็มันเป็น one way มันไม่ใช่ two way communication นะเพราะฉะนั้นมันต้องสร้าง
ครับท่าน
two way ขึ้นมาให้ได้
ท่านท่านทนายสมพรครับผมผมสนใจ กรอบของของแรงงานทั้งสามสิบห้าล้านเนี่ย เอาว่าบวกยี่สิบสี่ล้านไปเลย มันจะมีปัญหาเรื่องจินตภาพของการใช้คำไหมถ้าเราตรากฎหมายที่จะให้ครอบคลุมทั้งหมดเนี่ย จะควรจะแยกระหว่างแรงงานกรรมกรอะไรไหมหรือว่ามันควรจะเป็นคำเดียวกัน
ก็มันก็เป็นทั้งสองคำอะครับ
ใช้ทั้งสองคำนะ
เพราะว่าถ้าในระบบอย่างที่ท่านปลัดว่าเนี่ยหมายถึงอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมสมัยใหม่หรือการบริการภาคสมัยใหม่นะครับที่เกิดจากลัทธิเสรีนิยมเนี่ยมันจะมีอาชีพขึ้นมากมายก่ายกองเป็นหลายๆพันอาชีพเนี่ยอันนี้เรียกว่ากรรมกรแต่ผู้ใช้แรงงานโดยทั่วไปหมายถึงชาวนาชาวไร่เนี่ย
ครับ
หรือว่าพ่อค้าแม่ขายอย่างนี้ครับอันนี้เป็นผู้ใช้แรงงานแต่ว่ากฎหมายมันก็ต้องได้ประโยชน์กันทุกคนทุกฝ่าย
ครับ
เพียงแต่มันมีลักษณะจำเพาะอย่างที่ท่านปลัดว่าว่าอาชีพของโรงงานนี้หรือรัฐวิสาหกิจนี้ก็มาสนับสนุนบางส่วนเป็นเฉพาะ อันนี้ไม่ไม่ใช่ปัญหาครับปัญหาคือสิทธิประชาธิปไตยนะครับของผู้ใช้แรงงานหรือของกรรมกรเนี่ยสิทธินี้นะครับไม่มี มันเป็นสิทธิของนายทุนหรือสิทธิของผู้ถืออำนาจอธิปไตยของคนส่วนน้อยนี่ฝ่ายเดียวเลยออกกฎหมายมาทั้งหมดเพื่อจะเป็นการกำจัดเสรีภาพและทำลายสิทธิ์ อย่างเฉพาะ ไอ เอล โอ นะครับ อนุสัญญาแปดสิบสี่และเก้าสิบเจ็ดที่ว่าเนี่ยเรายังไม่ให้สัตยาบันเลย อันนี้สะท้อนว่า
อ๋อไทยยังไม่ได้เป็น
เป็นฮะแต่ว่าหมายถึงไม่รับรอง
เป็น
สัตยาบันอันนี้
เป็น
เป็นสมาชิก
เป็นสมาชิกอยู่
เป็นภาคี
เป็นภาคี
เป็นเป็นอยู่
แต่ยังไม่ให้สัตยาบัน
ไม่ให้สัตยาบัน
ครับไม่ยอมรับเพราะว่าถ้าอันนี้การไม่ยอมรับอันนี้ในการที่สิทธิในการจัดตั้งสิทธิในการเจรจาเนี่ยที่ว่านะครับก็สะท้อนว่ารัฐเนี่ยหรือระบบของเราเนี่ยก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยนี่
ยังครอบงำอยู่
ไอ้ยังครอบงำก็คืออันนี้สะท้อนสำคัญ
นั่นคือองค์กรองค์กรกรรมกรไทยในเวทีโลกนี่ยังไม่เต็มที่
ยังอ่อนแออยู่
ยังอ่อนแออยู่เพราะเหตุกฎหมายระหว่างประเทศ
ไม่ฮะเพราะไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ กฎหมายภายในของเราเนี่ยนะฮะแต่แล้วเราก็ไม่ยอมรับหลักสากลที่เขาประกาศกันไว้
ของเราด้วย ตรงนี้ที่ผมถามเมื่อกี้นี่ว่า โลกนี้เขาใช้ labor อันเดียวคือถ้าแปลเนี่ยจะเป็นกรรมกรอันเดียว ผมถึงถามว่ามีการแยกระหว่างกรรมกรมีการแยกระหว่างพวกที่ไม่ได้อยู่โรงงานอุตสาหกรรมกับพวกที่แบบแบบยี่สิบสี่ล้านอย่างที่ท่านปลัดว่าเมื่อกี้ไหม คือเขาคงเป็นอันเดียวกันในสังคมอุตสาหกรรม
คือคือคือทั้งหมดก็เป็นผู้ใช้แรงงานแต่เพียงแต่ว่าปัญหาเศรษฐกิจเสรีนิยมนะครับ
ครับ
การระบุเฉพาะว่ากรรมกรเนี่ยหมายถึงการที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมสมัยใหม่เท่านั้นเองแต่ทั่วไปก็ก็เป็นผู้ใช้แรงงานทั้งสิ้นก็ก็ไม่ใช่จะเป็นปัญหาแต่เพียงแต่ว่าที่พูดถึงให้แยกกรรมกรนี้เนี่ยเพื่อให้เข้าใจจินตภาพไปถูกต้องเท่านั้นเองครับ
ครับท่านผู้ชมครับผมจะขอเอ่อ เบรกสักสองนาทีเพื่อที่จะกลับมาคุยกันว่า กระบวนการกรรมกรของไทยเป็นอย่างไร กระบวนการกรรมกรของโลกเป็นอย่างไรทำไมเขาจึงสามารถใช้พลังกรรมกรไปสร้างความเจริญให้กับประเทศที่เจริญพัฒนาทั้งหลายทั่วโลกได้ แต่ทำไมประเทศไทยเรายังจึงยังมีปัญหาอยู่ในปัจจุบันขอพักสักสองนาทีแล้วกลับมาเดี๋ยวท่านปลัดจารุพงศ์กับท่านทนายสมพร มีเรื่องจะพูดคุยอีกมากครับจะเพิ่งหนีไปไหนครับสักครู่ครับสองนาที สลิมเฮอร์บอลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดเจ็ดวันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สี่